ปัจจุบันผมยังไม่ลืมแฟนเก่าจะทำอย่างไรดีครับ เวลาที่คุณเจ็บปวดจากอาการอกหักหรือไม่ลืมแฟนเก่า เพราะคุณติดล็อกทางความคิดมากกว่า สิบเจ็ด ความคิด หนึ่งในนั้นคือคุณรอ สมองมนุษย์เชื่อมคำว่ารอไว้กับความเจ็บปวด เพราะคุณแอบหวังไง วันหนึ่งเขาคงจะปลดบล็อกมามึง วันหนึ่งเขาคงจะทักมาแหละนะครับ วันหนึ่งเขาคงจะโทรมาแหละ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาคงจะมาหาเราแหละ เราก็อยากจะ move on นะ อยากจะมีคนอื่นนะ เฮ้ย แต่ถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ย เราแล้วเราจะทำยังไงถ้าเขากลับมา เดี๋ยวก็ไม่ได้คบกันอีกเสียอะไรต่างๆพวกนี้ คุณมีความคิดในการรอ ครูคมจะบอกให้นะ ยิ่งคุณรอ มันยิ่งไม่กลับ แต่ถ้าคุณไม่รอ มันจะยิ่งอยากกลับ เพราะอีกฝ่ายมันเซ้นได้ครับ ถ้าคุณมีความต้องการมากกว่า โหยหามากกว่า แคร์มากกว่า คุณแพ้ครับ สอง คุณกำลังมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อของสถานการณ์นี้เนี่ยเขาทำกับผมอย่างนั้นเขาทำกับฉันอย่างนี้ ฉันช่วยเหลือ support สนับสนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลเขาทุกอย่าง แต่ทำไมเขาถึงทำกับฉันอย่างนี้ ฉันรู้สึกว่าท้อเศร้า fail เสียอกเสียใจ คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อ จริงๆสถานการณ์นี้ไม่มีใครเป็นเหยื่อนะครับ ถ้าคิดกันดีๆ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรึกษาครูคมเรื่องของการที่ตัวเองเนี่ยซึมเศร้ามากๆเลย คือผู้ชายทิ้งไป แล้วเขารู้สึกว่าผู้ชายหลอกฟัน เขาคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ ก็เลยเศร้า แต่ครูคมบอกว่าอะไรครับ ครูคมบอกว่าเฮ้ยหนูหนูต้องคิดดีๆนะครับว่าเนี่ยจริงๆเขามาหลอกฟันหนูหรือว่าไอ้ตอนที่ฟันเนี่ยหนูก็ได้ฟันมันเหมือนกัน อย่าคิดว่ามันฟันหนูอย่างเดียว หนูก็ฟันมันเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยพอเวลาวางวางใจแบบนี้ครับ เราจะไม่รู้สึกว่าอ๋อเราเป็นเหยื่อ เราไม่รู้สึกว่าอ๋อเราโดนกระทำเราจะไม่รู้สึกว่าอ๋อเราเป็นทาสของสถานการณ์นี้ เพราะงั้นเนี่ยจริงๆแล้วไอ้ความรู้สึกเศร้าท้อเฟล เพราะคุณมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อ ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราโดนกระทำเนี่ยแต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าสถานการณ์นี้คุณก็ได้อะไรกลับมาเยอะครับ หนึ่งในนั้นคือบทเรียน อย่าเปิดใจกับใครง่ายๆในอนาคต บทเรียนในการศึกษากันให้ดีก่อน ก่อนที่จะลงทุนลงแรงกัน บทเรียนในการชันชีกันก่อนเลยว่ากฎกติกาของความสัมพันธ์ของเราสองคนมันควรจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่คุณก็ได้บทเรียนเยอะไม่ใช่หรือครับ คุณต้องกลับมาคิดใหม่ว่าอ๋อเราก็ได้บทเรียนมามากพอสมควรเพราะงั้นในสถานการณ์นี้เราไม่ได้เป็นเหยื่อ เราแค่กำลังเรียนรู้เพื่อเติบโตขึ้นในวันนี้และวันพรุ่งนี้ตามลำดับครับ สาม อีกอย่างหนึ่งคือคุณนอนไม่พอ งานวิจัยอธิบายว่ามากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เศร้าและอกหัก เกิดจากพฤติกรรมการนอนของเขาที่ไม่เพียงพอ พอคนอกหักนี่มันทำอะไรครับ มันต้องส่องแฟนเก่า ต้องดู มันกินหรูอยู่ดีไหมมันบล็อกเราไปแล้วหรือยังอ๋อนี่มันบล็อกฉันแล้วเนี่ยฉันต้องทำไมครับไปสร้างบัญชีอวตารอันใหม่มาเพื่อแอบส่องมันเพื่อแอบดูมันพยายามทุกวิถีทางครับเพราะอะไรครับเพราะคุณคาดหวังให้เขากลับมาพอคุณดูมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันฟุ้งซ่านมากขึ้นแล้วคุณก็นอนดึกมากขึ้นพอนอนดึกมากขึ้นเนี่ยครับมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งในสมองเราเรียกว่าเมลาโทนินมันไม่หลั่งพอมันไม่หลั่งเนี่ยครับการนอนของคุณไม่เต็มที่พอไม่เต็มที่ร่างกายมันหงุดหงิดครับ มันเลยทำให้อารมณ์วีนเหวี่ยงหงุดหงิดง่ายและมีความอ่อนไหวต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ง่ายมากขึ้นครับ และถ้าพฤติกรรมของคุณยังไม่ได้ถูกปรับถูกแก้คุณก็จะต้องจมอยู่กับกองทุกข์ความเจ็บปวดแบบนี้ไปตลอดหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่พฤติกรรมครับ สี่ยิ่งคุณหาวิธีการลืมสมองมนุษย์มันจะเป็นงี้นะครับถ้าพยายามลืมมันจะพยายามจำเหมือนคุณพยายามหลับอ่ะมันจะไม่หลับถ้ายิ่งพยายามหาวิธีการลืมสมองจะยิ่งจำพอสมองยิ่งจำคุณจะยิ่งเจ็บพอยิ่งเจ็บก็ยิ่งอยากลืมยิ่งอยากลืมก็ยิ่งจำยิ่งจำยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บยิ่งอยากลืมยิ่งอยากลืมยิ่งจำยิ่งจำยิ่งเจ็บคุณ move on เป็นวงกลมเหมือนกับพายเรือในอ่างครับเพราะงั้นเนี่ยใครอยากอยากหลุดจากวงจรนี้นะไปทบทวนอยู่ในคอร์สปลดล็อกอกหัก เพราะในคอร์สนั้นเนี่ย part หนึ่งเลยนะที่มันเป็นเป็น อี พี pure ๆเกี่ยวกับเรื่องของการนอนเลยเพราะว่าพอหลายคนอกหักเนี่ยพอคุณนอนไม่พอนะแฟนเก่ามันจะตามไปหลอกหลอนคุณถึงในฝันใครอยากได้เรื่องนี้บ้างรักยังไงไม่ให้มีน้ำตา มันมีสิบสองวิธีการดูแลความมั่นใจในตัวเองด้วยเวลาเจอหน้าแฟนเก่าเนี่ยคุณต้องมีความมั่นใจใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสแฟนเก่าสามมันมีสิบสองวิธีดูแลความมั่นใจแล้วแฟนเก่าจะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นกว่าเดิม เวลาเห็นคุณครับ